นิทานอิศบตอนกบเลือกนายการครั้งหนึ่งนานมาแล้วนาบึงเล็กๆอันแสนอุดมสมบูรณ์มีฝูงกบหลายครอบครัวอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขมาเนิ่นนานโดยไม่มีใครมารบกวนและไม่มีใครมาคอยควบคุมอยากทำสิ่งใดก็ทำได้ตามความต้องการแต่แล้ววันหนึ่งกบวัยรุ่นเกิดความรู้สึกว่าสิ่งที่พวกตนเป็นอยู่ไม่ใช่วิถีชีวิตที่ดีนัก มันจึงขอให้กบทุกตัวมาประชุมร่วมกันขอบคุณฝูงกบทุกๆตัวที่มาประชุมในวันนี้พวกเราเคยอาศัยกันแบบอิสระมาเนิ่นนานแม้จะไม่มีปัญหาหน้ากังวลใจมากนะักแต่ฉันคิดว่าเราควรจะมีหัวหน้าและกฎหมายมาปกครองพวกเรานะเมื่อกบวัยรุ่นเอ่ยเรื่องที่อยากแถลงคุณลุงกบตัวหนึ่งก็ตะโกนถามขึ้นมาแล้วใครกันเล่าที่จะมาเป็นเจ้านายของเราและออกกฎหมายเหล่านั้นกบวัยรุ่นครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งแล้วจึงตอบออกมาว่าเอาอย่างนี้ ฉันจะไปขอจากเทพจูปิเตอร์ให้ท่านต้องช่วยจัดการได้แน่กบทุกตัวล้วนเห็นด้วยกับความคิดนี้เช้าวันต่อมากบวัยรุ่นได้ออกเดินทางไปพบเทพจูปิเตอร์เมื่อไปถึงท่านก็ต้อนรับกบน้อยตัวนี้เป็นอย่างดีอุตส่าห์เดินทางมาไกลขนาดนี้จะมีเรื่องอะไรให้เราช่วยเลยกบน้อยฝูงกบของพวกกระผมไม่มีผู้ปกครองหรือกฎหมายอะไรเลยขอรับผมเลยอยากให้ท่านช่วยมอบหัวหน้าให้สักคนโทษนึกว่าเรื่องอันใดที่แท้กบอย่างเจ้าก็อยากมีเจ้านายบ้างนี่เอง เอาอย่างนี้เจ้าเดินทางกลับไปเถิดเราได้ส่งเจ้านายที่จะคอยปกครองฝูงกบไว้ที่บึงน้ำแล้วขอบพระคุณท่านเทพมากกระผมจะไม่มีวันลืมพระคุณนี้เลยเมื่อกบวัยรุ่นเดินทางกลับมาก็เห็นฝูงกบทั้งหลายต่างไปยืนรุมล้อมกันที่กลางบึงสิ่งที่พวกมันล้อมอยู่คือขอนไม้ที่ลอยลงมาจากฟากฟ้าโดยไม่มีใครรู้ว่าสิ่งนี้คืออะไรแต่เจ้ากบวัยรุ่นรู้ได้ทันทีว่าสิ่งนี้คือเจ้าในายใหม่ของพวกมันนั่นเอง พี่น้องกบทั้งหลายสิ่งที่เห็นอยู่นี้ไม่ใช่ขอนไม้ธรรมดาธรรมดาแต่นี่คือเจ้านายใหม่ที่เทพจูปิตเตอร์มอบให้กับพวกเราเอ,อ๋ออย่างนี้นี่เองเจ้านี่เก่งไม่เบาส่วนท่านเทพก็ช่างมีเมตตาต่อพวกเราเหลือเกินคุณลุงกบชื่นชมความพยายามของกบวัยรุ่นแล้วกบทุกตัวต่างโห่ร้องดีใจพร้อมคำนับขอนไม้ผู้เป็นเจ้านายใหม่อย่างปลื้มใจเวลาผ่านไปหลายวันเจ้านายคนใหม่ได้แต่นอนเฉย แม้ว่าจะมีกบตัวน้อยขึ้นไปกระโดดโลดเต้นบนนั้นเจ้านายขอนไม้ก็ไม่ว่าอะไรทําให้ฝูงกบกลับมาประชุมกันอีกครั้งทําไมเจ้านายของเราถึงไม่เคยพูดจาหรือทําสิ่งใดบ้างเลยละ่ะฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละคุณลุงเอาแบบนี้ไหมฉันไปขอเจ้านายใหม่กับเทพจูปิเตอร์อีกครั้งดีกว่าเผื่อท่านจะหาเจ้านายที่ดีกว่านี้มาให้ว่าแล้วเจ้ากบก็ออกเดินทางไปพบท่านเทพทันทีมีเรื่องอะไรอีกเล่าเจ้ากบน้อยคือกระผมอยากจะขอเจ้านายใหม่ครับ เจ้านายที่ท่านส่งมาให้ตอนนั้นวันๆไม่เห็นทําอะไรเลยได้สิอยากมีเจ้านายใหม่เพราะไม่พอใจคนเก่าใช่ไหมเทพจูปิเตอร์พูดด้วยน้ําเสียงไม่พอใจเอ้าวกลับไปที่บึงเถิดเราส่งเจ้านายใหม่ไปให้แล้วได้ยินอย่างนั้นเจ้ากบจึงกล่าวขอบคุณและจากไปทันทีพอเดินทางมาถึงเจ้ากบวัยรุ่นก็ต้องตกใจเพราะเจ้านายใหม่ของพวกมันคือนกกระสาซึ่งตอนนี้ได้วิ่งไล่กินกบไปแล้วหลายตัว กบในฝูงต่างอยู่อย่างหวาดกลัวพลางคิดว่าควรพอใจในสิ่งที่ได้มาแต่แรกไม่ควรร้องขอสิ่งใดให้มากความจนเกิดเรื่องราวน่าสลดแบบนี้เลยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่มีเจ้านายมาคอยปกครองเลยยังดีกว่าให้คนนิสัยโหดร้ายมาคอยควบคุมและอีกแง่คิดคือความต้องการที่ไม่รู้จักจบสิน้นอาจนำภัยมาสู่ตัวเองได้นิทานจบแล้วค่ะติดตามนิทานใหม่ในครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ